เช้าตีห้ามื้อนี้นาฬิกาปลุกในโทรศัพท์ก็ทำการปลุกเรียบร้อยแล้วแต่นาฬิกาปลุกที่นอนแกงแงงอยู่นี่ยังบ่ปลุกค่ะยังบ่ทันได้ตื่น <laughs> นอนกองกันเอเล่สามคนพ่อลูกว้ายสนุกละค่ะสนุกฉันละบัดนี้ได้ตื่นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โดยบ่ต้องห่วงหยังแต่พูดถึงนะปกติถ้าดินแดนตื่นก็บ่ต้องห่วงหยังดอกเพราะว่าหยังตีก็พ่อมันเอาไว้ให้เด้หลังจากปั๊มนมแม่นบ่ก็สิมาทำการเทนมค่ะและนี่ค่ะหลายคนก็ถามเข้ามาแม่นบ่ว่าจีดเนี่ยแบรนด์จีดนี่นะอันกล่องเหลืองๆที่ฉันกินนะกินหลายปานใดมันจังเห็นผลนั่นโน่นนี่เอาจริงๆเด้อฉันกินตลอดฉันกินบ่เคยขาดเลยฉันกินตั้งแต่ก่อนฉันคลอดประมาณอาทิตย์หนึ่งจนเท่าซุมื้อนี้ฉันก็ยังกินถ้านอนอเฮาไหลลัวไหลลวงมาปกติแม่นบ่ฉันก็สิกินแค่มื้อละสองเม็ดแต่ว่าถ้ามื้อใดที่ฉันตกรอบหรือว่าแบบว่าตอนนี้ประจำเดือนฉันมาแล้วแม่นบ่แล้วนอนอฉันมันก็สิหดจังซี่นะฉันก็สิกินเลยค่ะเช้าสองแลงสองแบบนี้เลยแล้วเราก็จะได้นอนอแบบจุกๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวฉันสิลักให้ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำกินอยู่ <laughs> แต่ว่าบอกเลยซุมื้อนี้นะหญิงไอ้ก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอมันระวังตัวบักคักช่วงที่ฉันปั๊มนมเนี่ยฉันเอาหยังให้มันกินเกี่ยวกับน้ำๆน่ะมันบ่ค่อยกินเด้จากนั้นก็ตื่นมาเฮ็ดเวียกเฮียนเวียกซ่านนั่นโน่นนี่แม่นบ่ก็ตัดมามาที่ข้างนอกค่ะแม่ย่าก็ย่างข้าวเคียบไว้ถ้าลูกสาวเด้และนี่ฉันก็ลักซิมน้ำแล้วเนาะอันนี้แล้วต้มน้ำบักตูมใส่กับน้ำขิงแหมบอกเลยว่าแซ่บดีบักคักสักพักค่ะเสียงฟ้าถล่มดินทลายเพราะว่าหยังตีโตต้นขี้ <laughs> หญิงแบบว่าเบ้งแบบว่าหน้าดำหน้าแดงแต่ก็บ่เบ้งหลายปานใดดอกว่าแต่ว่าปูดออกเสียงดังแห้งดังคักดังแน่นี่ติเขาเอิ้นว่าคนขี้แตกนะแล้วพ่อขี้ออกแล้วบัดนี้หัวเราะอักอักตื่นเต้นบัดนี้ให้พ่อเมียนขี้ให้แต่ว่านี่หญิงผู้ใดโรคจิตคือฉันบ่จนแรกเกิดจนเท่าซุมื้อนี้ฉันก็ยังบ่ทันได้ลืมเด้ทันได้ลืมที่สิอีหยังติฉันน่ะสูตรโอ้บ่แม่นฉันน่ะสูตรพิสูจน์ขี้ลูกเจ้าของแหมฉันสิมักนั่งเคลียร์เบิ่งแบบเนี้ยจักโรคจิตบ่โรคจิตเด้ค่ะฉันสิเบิ่งว่าแบบว่าขี้ของลูกฉันมันปกติบ่มีนั่นโน่นนี่บ่จังซี่นะพอมันกับลูกสาวนี่เห็นนี่โอ้ยส่ายหัวว่าซั่น <laughs> ลูกเพจก็คือสิว่าเนาะยายข่อยเบิ่งเจ้าข่อยก็ส่ายหัวข่อยก็เงินในความแบบว่าพี่เบิ่งขี้ของลูกเจ้าบ่เด้ฉันเชื่อว่าแม่ลูกอ่อนหลายๆคนก็สิเป็นคือฉันถ้าผู้ใดมีแม่ลูกอ่อนนะก็สิเป็นนักวิจัยขี้ลูกแบบว่าขี้ย่ำใดนี่เบิ่งตลอดค่ะบอกเลยจากนั้นพอแต่ขี้เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ก็ยังบ่ทันได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าดอกผ้ายางเล่นยางรออ้อมบ้านอ้อมเมียงซะก่อนนี่มีแต่อยากไปอยากรอได้ลูกชายฉันน่ะที่แรกก็ให้พ่อเพิ่นพาขี่จักรยานพานางจักรยานแบบนี้แต่ว่าบ่ได้พาขี่ดอกว่าเพราะว่านางทันได้แข็งน่ะนะเพิ่งหกเดือนนึงเนาะสูแต่ว่าบาดที่นี่เพิ่นก็เอาซาเล้งออกเด้เพิ่นวางในหูบ่ปะปะพ่อสิพาขี่รถอ้อมบ้านอ้อมบ้านอีหลีได้หญิงนี่อ้อมรอบๆบ้านแหมอยากสิบอกว่าช่วงเช้าแปดโมงนี่บรรยากาศดีบ่คักดีแบบใดตีดีออกไปทางฮ้อนนะ <laughs> นี่ก็มีท่านผู้ชมผู้นี้เพิ่นบอกมาว่าพูดเร็วฟังไม่เข้าใจเอาละเด้อบาดนี้พวกเฮามันอยู่ร่วมกันแบบสันติอยู่แล้วค่ะผู้ใดขอมาฉันจัดให้เบิดถ้าบ่เหนือบากว่าแรงหลังจากนั้นคุณพ่อก็พานั่งซาเล้งออกมามาชมบรรยากาศบ้านๆอ้อมบ้านบรรยากาศดีบ่คักหลังจากนั้นก็สิมาจอดอยู่เฮือนน้องนาทีน้องนาทีนี่ก็สิถ่ายให้เบิ่งหลายคลิปแล้วก็สิเกิดรุ่นน้องดินแดนประมาณสิบห้ามื้อน้องนาทีทาแป้งมุยลุยบอกคักเป็นตาหอมคือหยังนี่ หลังจากนั้นกลับมาแม่นบ่คุณพ่อก็ไปหาเตะตะกร้อค่ะ มื้อนี้คุณพ่อมีแข่งทางเขื่อนอุบลรัตน์พู้นละมาฮอดก็มาทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเช็ดตงเช็ดโตล้างหำให้เด็กชายดินแดน แล้วก็เอาเข้าอู่นอน เสร็จแล้วแม่ย่าก็เฮ็ดแนวกินยามมื้อเช้าแล้วพอดี แนวกินก็สิมีต้มไข่แล้วก็ต้มปลาอีสบปลาอีสบเลาก็ไปใส่เบ็ดมาได้แต่มื้อวานปลาอีสบตัวหนึ่งก็เฮ็ดได้สองเมนูพู้นเดะ ส่วนเนื้อของปลาอีสบก็สิทำการก้อยค่ะ โอ้บ่แม่นเว้าผิดหญิงทำการลาบค่ะ แต่ว่าส่วนก้างหรือว่าส่วนกระดูกมันก็สิเอามาทำการต้มซดน้ำน้องมิวฉันก็สิให้มานั่งกินข้าวก่อนเด้เสร็จแล้วนางก็ไปนั่งกวยน้องค่ะ มาเปลี่ยนให้แม่กินข้าวณตอนนี้หญิงเอ้ยผักที่ฉันโปรดปรานที่สุดก็คือยอดบอกอื้อดอกบอกอื้อนี่ล่ะค่ะม้วนใส่ไปเทื่อละสามสี่ยอดเอาแบบว่าให้มันค้ำแบบตาสวดไปเลย ช่วงนี้บอกเลยว่าบักอื้ออยู่นาของเฮาดกคักดกแน่ ถ้าแม่นว่าหน่วยมันออกเบิดเฮ็ดจั่งใดล่ะหญิงเฮ็ดจั่งใดสิขายเบิดแม่ย่าฉันสิบ่ได้ไปขายอ้อมหมู่บ้าน ขายถูกขายเทขายหน่วยละห้าบาทพู้นติ ฮือๆๆเอาล่ะเด้อจบการรีวิวในมื้อนี้โอ้ยฉันเมื่อยฉันใจสิขาด <laughs>